สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมทางซองป้าเม้าเด้อ สบายดียามเที่ยงเที่ยงแล้วเด้อตอนนี้เที่ยงกว่าละ หากะเฮ็ดเวียกอัน กอกๆแกกๆว่าซั่น เฮ็ดเวียกอยู่ทางหน้าเฮือน เฮ็ดขนานพัก เฮ็ดขนานพัก หากันแล้วแล้วก็อาบน้ำมานี่พี่น้องเนาะทักทาย เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งไทย ทำการทำงานก็ดีเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็สู้ๆเนาะพี่น้อง <laughs> ท่านผู้ชมเนาะ ป้าเมาว่าว่านี่ว่า <coughs> สิเปิดกล่องให้เบิ่งจักมีหยังเพื่อนเอาให้เนาะ โอ้ยยังบ่มาเข้าตานี่ สาวเอิงพี่น้องสาวเอิง สาวเอิงทางจังหวัดมุกดาหาร เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นได้เอาของฝากหมากลาให้ มีหยังแหน่มื้อนี้เฮามาเบิ่งนำกันเนาะเพราะป้าเมาก็ยังบ่ได้รู้จักว่ามีอิหยังตัด ตัดกล่องละมัน เบิ่งเอาหยังมาฝากเอาหยังมาต้อน ปาโธ่ บ่ได้เปิดเบิ่งค่ะ อู้ มีบังข้าวหลามนะมันสิบ่บูดซะบ่นี่ โอ้ป้าเมาบ่ฮู้ว่าบังข้าวหลามอยู่ในกล่องนี่เด้ โอ้ตักน้ำแล้วก็แป้งซักผ้า คือสิบ่บูดจังเนาะอืม อากาศหนาวอยู่คือสิบ่บูดอ่ะ นี่สกอตไบรท์ของใส่สกอตปอยลวด แปรงสีฟัน เฮ้อ สบู่เนาะอันนี้เป็นของใส่ อีสังแหน่นี่ ซันไล เออซันไลกับหม้อเจาะอยู่ประมาณบ่ทันซื้อบ่ซันไลเนาะ แป้งปองน้อยพกพาได้สะดวกสบาย สกอต อาโทษแล้วก็มีมาม่า มาม่าเนาะมาม่า เบิ่งเอากระตากระบุงมาใส่ก่อน มันมีหยังแน่พอมันทับกันอยู่นี่ โอ้ยป้าเมาก็บ่ได้เบิ่งมากขึ้นนี่เมื่อยแห้งบ่ไป จึ้งอยู่เฮือนเสาแพงหัน นี่มาม่า นี่เนาะเป็นมาม่าแล้วป้าเมาสิใส่ไปในนี่เบิด ใส่ในกระตา โอ้โธ่เยอะแยะเลยอีหยังอันนี้ เอาของกินออกก่อน โอ้มีแต่ของกินได้ทั้งหลุมนี่ อันนี้ก็เป็น อิหยังแจ่วสักผ้าเนาะแจ่วสักผ้า ป้าเมาสักคือเก่าหั่นแหละ <laughs> อันนี้น้ำยาอีหยัง ปรับผ้านุ่มพี่น้องปรับผ้านุ่ม อันนี้เป็นอีสังง้ออันนี้ โอ้ ยาสระผม ยาสระผมไว้นี่ อันนี้ก็คือข้าวต้มขนมขนมเนาะ อันนี้ก็ขนม ขนมปลาโบราณนี่โอ้ยตะกี้กินกับข้าวพอได้นี่ อันนี้เป็นขนมทั้งเบิดเลยเนาะ ขนมปลา แต่ก่อนนะเอาไปเอาไปอันขยี้ใส่กันกับข้าวเหนียวเนาะแล้วก็กินกับข้าวเออแต่ยังน้อยนะ อืม กำลังแข้งเท่าแดง อันนี้ก็เป็นขนม คือกัน คือกันเนาะอันนี้มีสามโล อันนี้มีสองสองแอบ อันนี้มีแอบหนึ่ง อันนี้มีถุงหนึ่งเนาะ โอ้ยข่อยบ่ได้เบิ่งโอ้ เพื่อนไปซื้อมีดน้อยให้ซะมาถึงอกถึงใจแท้บัดนี้ กำลังคิดอยู่คิดว่าโอ้ลืมซื้อมีดเนาะ มีดน้อยนี่มัน พอมันหักแหละ ใส่จนมีดหักคิดเบิ่งว่าคนน่ะมัน ขนาดใหญ่ใส่มีดก็จนหัก หักหักนี่เลยนะหักอยู่หัวขวมันนี่อยู่หักอยู่ อยู่ด้ามมันนี่นะอยู่ตรงมันจอดกันนี่ อันนี้ก็จะเป็นขนมคือกันบ่อิหยังเนาะ เออ ขนมที่ข่อยบ่เคยฮู้จักก็มีนี่อันนี้ขนมคือกัน อันนี้ติพี่น้อง ป้าเมาบ่เห็นบ่ป้า <laughs> พอบ่ได้เปิดกล่องป้าเพื่อนก็ตั้งอกตั้งใจเอามา ต้อนมาฝากอีหลีอลอนี่ ป้าเมาคิดว่าอันมีแต่ น้ำซาวแพงนั้นก็เลยเอามาสองสองกระบังเมื่อคืนนี่ เอามาสองกระบังเอามาปั้นให้ป้านวลกระบังหนึ่งแล้วตัวเองก็เอาไว้กระบังหนึ่ง มีแด้เลยพี่อยู่พี่โอ้ยคันนี้ก็สิไปแบ่งให้อะ แบ่งให้อัน อาก่อน แบ่งให้อา ต้องเอาไปอุ่นซะก่อน แบ่งให้เสาหลังก่อน หวังว่า บูบูที่เนาะ อุ้ยปลาเมาก็ได้เนาะ เออบ่ได้กวดเบิ่งมันเมื่อยเนาะมาเมื่อคืนนี่ก็ มานั่งก็หลับ <laughs> อู้ เนี่ยไซมีมียังอีกเนาะมียังอีกอันนี้แล้วผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเฟอบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เส้นเฟอ เพิ่นเพิ่นให้มาต้มสู่ พี่น้องกิน ต้มสู่พี่น้องกินกับซะแพงซะเพิงนี่แหละในครอบครัวว่าซั่นซะพี่น้อง สู่ครอบครัวกินเนาะ เห็นว่าอยู่ผู้เดียวก็ยังมีครอบครัวอยู่ได้จ้ะ พี่น้องป้องปลายของข่อย อันนี้มันมีอีหยังอันนี้ มาลุ้นนำกันว่าอีหยังเออ โอ้อันนี้เป็น เครื่องปรุงอาหาร น้ำปลาซอส แล้วก็น้ำตาล ป้าเฮ้ย ซื้อทางไฟแซกให้ สมัยอันไรแนวแท้นี่ทั้งเป็กนัวทั้งเกลือทั้งกระเทียม ถือว่าครบเลยอยู่ในนี่นะ อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องอันปรุงอาหารเนาะในกล่องตัวนี้เนาะ โอ้ยเขากระหยุกขึ้นมาบกพ่วงเลย โอ้เยอะแยะ อันนี้ รอบก่อนนี่พ่ายมานี่กะ แจ็คแมนอีซังบุเสื้อผ้า พุ่น เสื้อผ้าอันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่หอบก่อนเพิ่นเอาเพิ่นเอาให้แล้วก็พ่ายมานี่ อันนี้มันเป็นสุดแบบนี้ก็ป้าเมา ป้าเมาเนี่ยจะใส่บ่ได้ เพราะว่า มันคนงามอะนะ <laughs> คนงามหลังกระโกงข้างหนึ่งแล้วมันก็ใส่ไม่ได้ใส่บ่ได้นะ ก็ต้องเลือกเบิ่งอันนี้นะ อันนี้ใส่ได้อยู่อันนี้ ใส่ได้ อันนั้นก็ใส่ได้คือกันแต่ว่ามันอึดอัดมันเป็นสิบทั้งหลังมันลำบากเพราะว่า เฮาอยู่คนเดียวไผสิมาหูดสิบหูดเสิร์ฟให้ บ่มีเนาะมันมันมันบ่ได้เนาะ สิบทั้งหลัง อันนี้คือการมีแต่สิบทั้งหลังไปเลย นี่นะ เป็นกระโปรงใส่สบายสบาย สไตล์ของเพิ่นละมั่งเสื้อผ้าเพิ่นละแน่ เสื้อผ้าคุณเช้าเอิงนะ เสื้อผ้ามือสองพี่น้องแต่ว่า ตัวใดป้าเมามักป้าเมาก็สิเอาไว้นุ่งเอง อันตัวใดบ่มักก็สิแบบ เอาให้คนเขาที่แบบว่าเขาอยากนุ่งนะ เนาะ ป้าเมาสิ ถามก่อนว่าไผอยากนุ่งก็เอาให้ แต่ว่าผ้าตัวนี้ป้าเมามักนี่ แต่ก็ใส่บ่ได้ดอกก็บ่เป็นสไตล์ของป้าเมา แต่ว่ามักผ้ามันเนาะมักผ้ามันมันเป็นลูกไม้ สีน้ำตาล เดี๋ยวป้าเมาสิไป อันเขาเอิ้นว่าจัง ไปดัดแปลงดัดดัดแปลงรูปทรงใหม่ เอาตัวนี้นะสิไปดัดแปลงรูปทรงใหม่มันเป็นสีด้านหลัง ก็สิแปลงมาแบบใดบ่แล้วก็สิ เห็นป้าเมาหนุ่งเนาะป้าเมาสิเว้าให้ฟังเนาะตอนนี้ยังบ่มีเวลาดัดปงดัดแปลงดอก เอ้ยเวลา บ่หลาย อันนี้ก็เป็นเนื้อผ้า ฝ้าย ผ้าฝ้ายน่าจะ เออแบบว่าใส่ดีนะอันนี้ก็ใส่ดี งามเนาะ ตัวนี้ก็น่าสิเอาไปดัดแปลงได้ คันตัวได้หมักเลยหมักผามันเลยก็สิใช้เวลาเอาไปดัดแปลงใหม่ ใครกว่าใครกว่าเฮาซื้อซื้อตัวใหม่นะ แต่ว่าตัวนี้บ่ต้องดงต้องดัดเลยตัวนี้ถือใจถือเอิกถือใจ มันเป็นแขน เอิ้นว่ากามเนาะโซ่กาม แล้วก็เป็นฝาผายใส่แบบโอ้ยแบบสไตล์ป้าเม้าใส่ ที่จริงทรงมันน่ะมักแต่ว่ามันเป็นมันเป็นหัดหูบแล้วมันใส่ยาก ถ้าเป็นมันรวมๆนี่ป้าเมามักป้าเมาใส่ อันนี้อันนี้สิใส่ได้อันมันใหญ่เด้ ทรงนี่สิใส่ได้มันใหญ่ คือสวมกึบเข้าไปเลยมันบ่ได้มีทรงมีสิบมันเป็นทรงสวม สวมใส่สบายแต่เป็นฝ่ายอีกเนาะ เพื่อนก็เอาฝากมาให้นะตัวใดที่ว่าเพิ่น มันก็ยังสภาพมันก็ดีเบิดเลยพี่น้องดีเบิด ถูกโตต่างแต่ว่าคือมีหลายแล้วก็บ่อยากใส่แล้วเอาไปให้ผู้อื่นใส่ใส่ประโยชน์นะ เนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ ฝากมาให้ที่เอามาให้บ่ได้ฝากเลยนี่เอาให้กับมือเลย ตอนไปน้ำผาอาจารย์จ่อยหอบก่อนอันนี้ อันหอบหอบบางได้นี่อันนี้นั่นได้ของกินมากมาย ไก่กองแต่เฮาสิเอาไปตอนไปฝากทางใดแหละเนาะ เอาให้ลูกให้หลานกินเพิ่นว่า ลูกหลานป้าเมาก็หลาย หลายคนได้นี่เนี่ยอันนี้ต้อง เปิดกล่องนี่ต้อง รีบเปิดคนเดียว บ่รีบบ่ได้จังน้อยบ้านแตก จะได้อ้อบ่ไหวเนาะเพราะว่า มันคนเคยอยู่คนเดียวนะ แต่ว่าร้านก็เล่นเล่นอยู่อยู่หน้าเฮือนหน้าหยังแต่ว่าบ่ให้เขามายุ่ง นะมีขอบเขตว่าซั่นเถาะ <coughs> เอาขออวยไส้ให้พรเด้อทั้งสาวเอิงคอยมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมทั้งไอ้วิทย์พร้อมเนาะญาติพี่น้องขอให้บุญรักษามีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการความดีความงามรักษาตลอดไปเนาะคลิปนี้จบไว้สำนี้ก่อนสบายดีสบายดี